สวัสดีครับผม สวัสดีครับ น้ำมันเกสรดอกไม้นะครับผมดอกไม้จีนนะครับ จีนไต้หวันนะครับผม นะ ช่วยอาการบรรเทาปวดเมื่อยปวดหลังปวดเอวนะครับผมนะครับกล้ามเนื้อที่ไม่ทำงานนะครับ เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนะครับ ผมเส้นยึดเส้นตึงนะครับผมหรือว่าเป็นโรคเกาต์นะครับผมนะ วิธีการใช้นะครับ ผมทาลงฝ่ามือนะครับ ผมแล้วทิ้งไว้แปะทิ้งไว้นะครับ ผมประมาณแช่ไว้นะฮะประมาณ 20-30 วินาทีครับ หรือว่าให้ออกร้อนนะครับผมแล้วออกแล้วนวดเบาๆตามร่างกายนะครับ ผมนวดเบาๆตามที่เราแปะที่เราอาการที่เราปวดเมื่อยนะครับ ผมนะ ช่วยบรรเทาได้จริงนะครับ ผมนะขวดละ80 บาทนะฮะขวดละ80 บาทค่าจัดส่ง40 บาทนะครับผมขวดต่อไปจัดส่งฟรีนะครับ ผมลูกค้านะ นี่ครับผมน้ำมันเกสรดอกไม้นะครับ ผลิตจากจีนนะครับ ผมทำจากไอ้ผลิตที่ไทยเนี่ยแหละครับผมนะแต่ส่วนผสมน้ำยาเนี่ยของจีนนะครับผมนะ ใช้ดีนะครับผมนะผมขายอยู่ขวดละ80นะครับผมขวดต่อไปก็80นะครับผมค่าจัดส่ง40 บาทขวดต่อไปไม่คิดเพิ่มนะครับ ลูกค้า นะ นี่ครับแก้อาการเหน็บชาปวดหลังปวดเอวนะครับ แปะไว้นะครับใครที่เป็นโรคเก๊าท์นะครับอัมพฤกษ์อัมพาตนะครับผมช่วยอาการหายได้แบบเร็วนะครับผมนะ แค่ทิ้งไว้แค่แปะทิ้งไว้นะครับ20-30 วินาทีนะครับผมนะครับผมถ้ามันแรงเกินก็ผสมแอลกอฮอล์ออกให้มันเยอะขึ้นได้นะครับผมนะ ลองดูนะครับผมสวัสดีครับขอบคุณมากครับที่รับชมนะครับ